โชว์มันมีอะไรมันเหมือนกันนะ อะไรนี่ เฮ้ยระเบิดว่ะ ที่สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย จ้าเอกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับเกมนี้อีกแล้วนะครับ thirty Day on Ship อี พี สุดท้ายแล้วครับ อี พี ที่สามผมก็จะลงไปสำรวจใต้ทะเลนะครับทุกคนนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันเลยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนใช่ไหม เราก็จะลงไปเดี๋ยวผมลงไปก่อนนะทุกคน มีทางลัดไหมเอ่ย ลงตรงนี้นะครับ ลงไปโอ้ย เอื้อ <laughs> เมื่อกี้ลงมาทางลัดนะครับผมเกือบไม่รอด ไปสำรวจข้างล่างนะครับตอนนี้มันก็เป็น demo อยู่นะมันน่าจะไม่มีไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะทุกคน ลงไปเลย มีอะไรไหม โอ้ หมอกมานะครับ ลง จุ๋ม ขึ้นยังไงอ๋อโอ้โห เราถือลูกซองลงไปข้างล่างก็ได้เหรอนี่คือใต้น้ำของเรานะครับอ๋อจะมีขีดดำน้ำอยู่นะ เดี๋ยวเรานี่ตู้คอนเทนเนอร์ข้างล่างนะครับเออ ในนี้มีอะไรมีปลาฉลามไหม ใช้กุญแจผีนะครับ โอ้ยมันบังคับยากนิดนึงนะทุกคน เปิดสิ อ่ะเปิด มันต้องมีของดีสักอย่าง เข้าไปดูสิ กีตาร์ กีตาร์ อันนี้อะไร โอ้ย โอ้โห นะครับผม ปล่อยไป เอาเราขึ้นไปหายใจก่อน ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเอาออกซิเจนก่อนเอออุ๊ย พายุนะทุกคน นี่เอาตู้สีนี้ มีอะไรจ๊ะ โอ้ใช้เครื่องมือแฮกนะครับเฮ้ยเหลืออันหนึ่ง ใช้เลย มีอะไรเปิดมา ไหนดูซิ มีอะไรจ๊ะเฮ้ย ถูกกระเป๋าอะไรโอ้ปฐมพยาบาลนะครับเอาเอาเอา แล้วก็มีผ้ากลอสนะครับผมผ้ากลอส เราสำรวจดูก่อนอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกันนะ อะไรนี่ เฮ้ยระเบิดว่ะ มี <laughs> มีโอ้ยเดี๋ยวเราโอ้โหเรียบร้อยโดนกับดักนะครับกับดักระเบิดกด F เพื่อฟื้นคืนชีพนะฮะ เฮ้ยมันฟื้นคืนชีพได้ปะ รีบไป ก็คือจะตายให้ได้ ขึ้นขึ้นขึ้น แม่งเอ้ยโดนกับดักนะทุกคน อ่าเราใช้นี่ได้ไหม ฉีดเข้าไปอะดรีนาลีน เมื่อกี้ตู้ไหนวะ เจอกับดักนะฮะ ไม่น่าเลยทุกคน ไม่ใช่ แสดงว่าตายนี่ของไม่ตกใช่ไหมอันนี้ถุงอะไรทุกคน เปิดดูโอ้ เอาเอาเอาพวกเสบียงอาหารต่างๆนะครับโอเคพอ ตู้นี้เสร็จแล้วขึ้นไป เอาออกซิเจนก่อนนะ โอ้ชุปลานะฮะตกใจหมด อ๋อ ใช้กุญแจไข กุญแจผีไขนะฮะ มีอะไรไหมเอ่ยฮึบ ไม่รู้สิโอกีตาร์นะครับ โอ้เป็นไวโอลินเนาะ ไหนดูสิ โอ้ โอ้นี่คือฮาร์ปนะครับผมเคยสำรวจแล้วมี <laughs> ปืนฉีดน้ำเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรในนี้เลยนะที่น่าสนใจ มีกับดักไหมไม่มีนะครับตู้นี้มีอะไรจ๊ะ เครื่องมือแฮกเหรอ โอ้ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย ผมส่องดูแล้ว หรือว่าจะมีอะไร ไม่รู้ เดี๋ยวผมไปครับเครื่องมือแฮกก่อนนะ อ๋อนี่ทางขึ้นนะ โอเคขึ้นไป โอเคครับไปสองอันนะทุกคน มาผมจะโดดลงตรงนี้แหละ ชึบ ตูมโอ้โหโอ้ย ดูข้างล่างนะครับทุกคนอุ้ยนี่มันกล่องอะไร ดูซิกล่องอะไรจ้า จับ โอ้โหกล่องตะปูไม่เอา โอ้นั่นคือเรือของเราใช่ไหมนั่นนะแต่ว่าเราดำน้ำเก่งนะทุกคน <laughs> ดำน้ำเก่งจัด ไหนอะฉลามอ่ะอ๋อในตู้นี้ใช่ไหมเครื่องมือแฮกที่ค้ามาได้สองอันนะครับ เปิดดูสิ โชว์มันมีอะไร ถืออาวุธไว้ก่อน ไม่มีอะไรเข้าไปดูซิมีกับดักหรือไม่มีโอ้ไม่มีกับดักโอ้มีอะไรเนี่ย อู้ กล่องพยาบาล เอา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 กล่องพยาบาลนะครับเป็นถุงพยาบาลทั้งนั้นเลยทุกคน โอเคเราออกไปดีกว่า ฉันอยากเจอฉลามมากเลยตอนนี้ฉลามอยู่ไหนฉลามอยู่ไหน ฉลามจ๋าพี่มาแล้วขอสักตัวเถอะนะให้มันเป็นคอนเทนต์มีแต่ปลาซิวปลาสร้อยอะ ฉลามไม่มีฉลามเลย โอ้ติดแล้วครับผมติด Area Demo แล้วตู้คอนเทนเนอร์ที่เราเปิดแล้วน่าจะหมดแค่นี้เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งก่อน ไหนมีอะไรให้เล่นบ้างอ่ะเรามาใต้เรือท้องเรือเราแล้วตอนนี้ ฉลามอยู่ไหนมาหาพี่หน่อยสินี่นะครับผมน่าจะสุดตรงนี้เนาะ โอเคขึ้นได้อยู่ นึกว่าจะติด ตรงนี้นะครับผมใต้เรือมีอะไรให้สับเรือได้ไหมเนี่ย เหมือนจะหมดแล้วนะทุกคน ฉลงฉลามก็ไม่มีให้เลย ไปเราขึ้นไปดูกล่องอีกกล่องไหนที่เรายังไม่เปิดนะไม่มีคอนเทนต์เลย แต่ก็ มาสำรวจนะครับให้ทุกคนดูว่ามันมีอะไร มันเหลืออะไรบ้างที่เรายังไม่เปิดนะฮะ อันนี้ก็ตู้มอไซค์นะทุกคน เฮ้ยตรงนั้นเราไปได้ไหมเออได้อยู่ เปิดสิ เปิดให้หมดนะฮะ โอเคก็ลังกระดาษน่าจะเป็นลังเครื่องโอ้ลังถ่านอ่ะเก็บเอาก็ได้ เออไม่มีอะไรเป็นพิเศษอ่ะกินกล้วยเฉยตรงนี้เป็น สายไฟเหรออ๋อสายยางนะครับทุกคนนี่เป็นเบ็ดตกปลานะครับเป็นพวกเบ็ดชำรุดนะครับไป ขึ้นไม่ได้นะครับ อ่ะอันนี้ขึ้นได้โอ้นี่ไงตู้นี้ มีอะไรอุ้ย ลังไม้นะครับลังไม้กากๆโอ้เป็นเครื่องปั่นไฟแบบชำรุดนั่นเองนะครับไป อ๋อนี่ไง โอเคมีอะไร โอ้คอมพิวเตอร์ พี ซี ดูกล่องนี่ไงกล่อง มีอะไรจ๊ะ เอามาให้หมด ไปจะข้ามละเราหาเปิดให้หมดมีตรงไหนปีนขึ้นได้บ้างปีนตรงนี้เอา ปีนขึ้นไป นี่ เปิดสิ จ้าเอ๋ อะไรอ่ะ โอ้เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวไปหากระเป๋าดำก่อน โอ้มีกล่อง มีขวานให้ด้วยอ่ะเอา ขวาน <laughs> โอ้กล่องเต็บ ปิดเราขึ้นไปสุดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเรากระโดดขึ้นอันนี้ โชะ ปีนขึ้นไป เชิบ อันนี้มีอะไรต้องใช้กุญแจผีอีกแล้วนะครับ รถตัดหญ้า ไปดูข้างในมีธงชาตินะครับสหรัฐโอ้จักรยานนี่ จักรยานไฟฟ้านะครับโอ้โห ทำอะไรได้บ้าง โอ้แยกชิ้นส่วน <laughs> มันชำรุดหมดแล้วนะผมว่า ไม่สามารถปั่นได้นะฮะถ้าปั่นได้ก็ดีดิ เออไปช่างมันมีที่ไหนอีก กล่องแดงนะครับที่ยังไม่เปิด มา น่าจะเป็นกล่องไอ้ที่สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย จ้าเอ อะไรสีขาว ประตู อะไร อ่ะกด เฮ้ย ว้าย เฮ้ยนั่นมัน อะไรวะ นี่มันดาบอะไรทุกคน กองไฟเอาไว้นอน <laughs> มันคืออะไรอ่ะ มันคือ โอ้โห เรานอนนี่ก็ได้เนาะ อ่านอน วันที่สี่ เราเอาดาบได้ไหมเนี่ย เอาก็ไม่ได้ดาบ แสดงว่าบนสุดนี่จะเป็นเคหสถานโบราณอะไรสักอย่าง อะไรไม่รู้ แต่เสียดายเอาดาบไม่ได้นะฮะ อยากได้ดาบ น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูก่อน อ้าว น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคน โอเค ผมก็จบเกมนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมเกม thirty Day on Ship นะครับผม DEMO นะครับ ย้ำว่า DEMO นะอันนี้ เพราะว่าเกมยังไม่วางจำหน่ายนะ เออ ผมก็เอาโหลดมาเล่น มันก็น่าเล่นนะ รอมันลงขายนะครับ ผมก็จะมาโหลดมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับผม โอเค ถ้าใครอยากดูนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม thirty Day on Ship Demo นะครับผมก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ผมจะเล่นเกมอะไรนะครับ ก็รอติดตามได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย